ค่ะมาต่อที่ชายเสื้อนะคะ ค่ะลายนี้นะคะ ก็ ถักตรงนี้มาได้8แถวเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ชายเสื้อกับแขนเสื้อค่ะลายเดียวกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้อันจะใช้สลับกัน2 3นะคะ ค่ะตัวขั้นลาย2แล้วก็ตัวขั้นลาย3สลับกันแบบนี้นะคะ แต่แล้วแต่ชอบค่ะอยากได้แบบไหนก็ สลับได้หรือว่าจะลายคงที่ก็ได้นะคะ ค่ะขึ้นลายหลักก่อนเลื่อนห่วง โซ่3นะคะหลักที่2แล้วขั้นกลางด้วย โซ่4แล้วก็ตามด้วยหลักที่3หลักที่4นะคะ โซ่3นะคะ ตัวนี้เป็นลายหลักนะคะต่อไปก็ตัวขั้นลาย ขั้นด้วยโซ่2นะคะตัวขั้นลาย โซ่3แล้วก็ตัวที่2นะคะได้ลายแรกแล้วนะคะ จะเป็นช่วงลายทึบเสร็จแล้วก็ตัวขั้นลาย2ตัวเสร็จแล้วก็ ลายทึบแล้วก็ตัวขั้นลาย3ตัวค่ะเป็นเซตแบบนี้นะคะสลับไปสลับมา โซ่3ค่ะ ลายทึบนะคะ ตรงที่จะเป็นลายทึบจะขั้นด้วยโซ่4เสร็จแล้วก็โซ่3ตัวขั้นลายค่ะ3ตัว ตัวที่1ค่ะ ตัวที่2ขั้นด้วยโซ่3นะคะ ต่อไปก็ตัวที่3 เนี่ยค่ะ เซตที่1นะคะ ต่อไปก็เหมือนเดิมอีกค่ะ เซตเดิม ค่ะ เซตเดิมก็จะเป็นช่วงลายทึบ เสร็จแล้วก็คั่นลาย2ตัว ช่วงลายทึบแล้วก็คั่นลาย3ตัวนะคะ เซตที่2วนรอบงานค่ะ เป็นเซตเดียวกันเลย ตรงที่จะขึ้นลายทึบนะคะ เราคั่นด้วยโซ่4
ฮัลโหล
โซ่3นะคะ แล้วก็ตัวคั่นลาย2ตัว
ฮัลโหล
ตัวคั่นลายปกติ2ตัวนะคะ โซ่3 แล้วก็ตัวคั่นลายตัวที่2ต่อไปโซ่3ค่ะ ลายทึบนะคะ 2 3 4 ตัวที่จะขึ้นลายทึบค่ะ คั่นด้วยโซ่4 เสร็จแล้วก็ตัวคั่นลาย3ตัว ตัวที่1แล้วนะคะ โซ่3แล้วก็ตัวที่2โซ่3ค่ะ ตัวที่3เสร็จแล้วก็วนรอบงานค่ะ จะเป็นเซตแบบไหนก็ได้นะคะ จะคั่นด้วยตัวคั่นลาย2ตัว หรือจะคั่นด้วยตัวคั่นลาย3ตัวก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ อันนี้อันตามเซตนี้เลยค่ะ ก็คือลายทึบแล้วก็คั่นลาย2ตัว ลายทึบแล้วก็คั่นลาย3ตัว อันใช้เซตนี้นะคะ ค่ะ